สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทิน พบกันอีกแล้วกับป่าเห็ดเผาะ พากันพักกินน้ำกินท่าถอนหญ้าพี่น้องตอนนี้ก็แดดออกแล้ว จะพากันไป ขุดกันต่อ
สวัสดีจ้าพี่น้อง กินน้ำแล้วก็มาถอนหญ้าเวลา เวลาถ่ายพี่น้องเบิ่งจะได้เห็นชัดๆนะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
เต็มเลยจ้ะนี่เด้ นี่ แม่นหมดเลยเด้อนี่ นี่พี่ดินผุดผุดเล่าๆอยู่ ออกเยอะมาก ก่อนหน้าใบยะลาบเต็มแถวนี้ เวลาสาวติ๊กเก็บมันจังบ่ถึกมือน้ำจ้ะ แม่นหมดเด้อนี่นะ
ก้อนเป็นก้อนเลย
ถอนไปกับปาดไปสาวติ๊กก็ได้ถอนหญ้าไปจ้ะ นี่แม่นหมดเลย แม่นบ่
อืม
<laughs> เบิ่งซอยกันเด้อ
อืมปักใหญ่รอบนี้
อ่อนเด้อใหญ่กะบ่ได้แก่เนาะเพราะว่าพี่น้องสังเกตจาก เวลาทัพพีสติ๊กถือว้า
ใหญ่ขนาด
โอเค นะ นะ นี่ สองเม็ด ถึงว่าเอามันขึ้นเป็นหลุมลง
หลุมดอกเก่า เพิ่นโรยมา
นี่บ่
ต้องมาแบบนี้ นี่
นี่ดิ
แตกแบบนี้
แม่นได้นี่เนาะเอาไปกินง่ายดู จิ้มดู ปึ๊บ ปึ๊บเป็นไงแข็งวะ
ขิงดินขิง
<laughs> อยากให้บ่เคนรู้หะนะ ว่าดินแข็งเด้อ มันไม่ง่ายนะจ๊ะ โอ้นะ นี่เด้แม่นบ่นี่
แม่น ที่จะ หน่วยใหญ่และหน่วยน้อย ได้อยู่ตรงนี้
น้อย
อืมโอ้ใหญ่ครับ
เป็นได ไงรุ่นนี้ไว้รูด นี่แม่นเบิดเลยนี่เป็นทางไปนี่นี่นี่ นี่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  จอ พี่น้องอย่ามาเก็บน้ำดินี่บ่เคน มันบ่หลาย
มีสามต้นนึง
เอ้า
เนาะ
พื้นที่มันบ่หลายจ้ะ
พื้นที่มันบ่หลาย
อยากชวนพี่น้องมาถ้ามาแล้วถึกจังหวะมันบ่ออกบัดนี้ เนาะบ่เคน
อืม
มันก็บอกบ่ถึกแต่ว่ามันสิได้บ่ได้แต่ละรอบ
นี่รอบนี้แหละตั้งแต่เก็บมาได้หลายกว่าหมู่
โอ้ย ดอกอ่อนแท้
แม่นหมดเลยครับนี่ กลุ่มเป็นก้อน เป็นดินทรายก็จะขูดง่ายอยู่ที่นี่ ลาวอยู่ที่เนาะโอ้ไม่ลาว น้ำ
ไหนอีก พี่บอกแค่ นี่นี่
ยุบมาต่อพี่เนาะ ชุบ
เริ่มจากมือบอกเคนก็ได้ อึ๊บ
คอยนั่งบังแสงนำ
แสงจ้าโพดเนาะ
จ้า มันเหลื่อมตา มันซ่อนแต่รอบหน่วยใหญ่อีหลี มาถึกจังหวะ เพื่อนกำลังโตอย่างเงี้ย คักขนาดเลย
ถ้าบ่มามือนี้แก่ได้นี่เนาะ
เก๋
นี่ อ่ะพี่กันนี่ เบิดบ่ เบิดบ่เบิดบ่ โอ้นี่ไง เกือบไปแล้วนะเกือบไม่ได้ไปกับเพื่อน โอ้ยฟอ
อืม
ดิ
เปิดเลย เดี๋ยวหากันต่อครับ หน่วยใหญ่ๆอีกแล้ว
ตอนแรก สาวติ๊กนึกว่าคราบน้ำฝนที่มันพัดเอาขี้เหงื่อมา ที่ไหนได้ มันคือเห็ด
ดอกเห็ด
เด็ก เด็ก ที่หน่วยใหญ่ๆ
ลอยขึ้นมามันสิเก็บง่ายอยู่
เด็ก ปูเต็มเลย
อืม ลาวๆแบบนี้ แต่พี่น้องเบิ่งขาวๆดูสิที่เปิดได้แบบ วิน้ำ
ได้มันคืออุปสรรค
น้ำไม่ยาลาบ เป็นแผ่นเลย
บ่ได้บ่เคนเลย ใส่ทัพพีควัดปัด ถึกดอกแตกใส่มือควัดปัดแข็งโพด นี่แม่นบ่เลยกระเวิงนี่ อ่ะจิ้มเลยเด้อจ้ะ จึงนั่งมุมก่อน อืม <laughs> อันน่า
อืม
ลึกบ่พอ ตอนนี้แดดเริ่มร้อนมากแล้วพี่น้อง
หมูใหญ่เจอแต่หมูใหญ่แบบนี้ ได้เร็ว
นี่ เบิดแล้วเบิดแล้ว อ่ะเดี๋ยวหา
หากันต่อหากันต่อ เจออีกแล้ว ขาวจั๊วะเลย
เยอะคือเก่ามุมนี้กะ นี่
เข้าแถวรอเลย
มาเดินมา เราติ๊กเปิดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะ ขาวขาว ดอกขาวขาว พี่ ดีโอ้ อืมเบิดละมุมนี่
เทละกรรมเทละกรรมเลยเนาะ หากันต่อ
เอ๊ะหนูบักใหญ่เลย บอกเห็นเจอได้นี่ เจอเท่านี้บ่
ลองขุดรอบๆลงบน
เด็กหนูบักใหญ่
มีล่าๆน้อยๆ
อ๋อ มันยังน้อยบ่ฮะ แม่นบ่แม่นบ่ แม่น
อืม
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 ใส่มือดีกว่า โอ้มันยังน้อยบ่เคนเลย
อืม
อันนี้ได้อยู่ ดินเราล่าบุปูดขึ้นมานี่แสดงว่ายังน้อยเนาะ
มีใต้ดินอีกหลายอยู่ด้วยนี่ที่เพิ่นยังบ่ทันขึ้นมา
นี่ดิ แม่น อุ้ยบอกเคนเหยียบเต็มตีน พี่น้อง
อืมนั่งเฝ้าเพิ่นเลย ไม่เห็นด้วยนี่
นี่ดิ นี่ดิ
นี่มันแสดงว่าตรง
เดี๋ยวแม่น
มันนูนแบบนี้
สอง แม่นบอกบอกเคน แม่นบอก
มีน
แม่นบอก แม่นอีหลี
เป็นเชือกขาวๆอยู่
ดี เป็นก้อนเลย เบิด ขุดหาก็
ไปเรื่อยๆ เจออีกแล้วเป็นแผ่นเลย
หนึ่ง อึ๊บ เยอะมาก สาม
โอ้ <laughs> กำบักใหญ่เลย หมูนี่
ว้าว เสร็จแล้วกะ เอาไว้ใกล้กันมีไหม
แต่เพิ่นได้ออกเพิ่นจะออกเป็นหมู่ เป็นกลุ่มเป็นก้อน หาไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ
เป็นก้อนอยู่ ห้า หก
เจอหมู่หนึ่งจะเป็นกำแบบนี้เลย
อุ้ย
อืมยังมีอยู่
มีหย่อมเดียวบนนี้เนาะ
ไปหาหมู่ต่อไป
สติ๊กเจอจ้านี่เต็มเลย นี่ ใครเนี้แถวนี้ดินอ่อน เราเล่าเต็มเลย ฮึบฮึบ ปาด พี่ โอเคเลยอุ้ย ไปนะ
เป็นก้อน
ไปนะ ยังเด้อพี่ อยู่ติดกันกับยอมเบาเคนเจอเมื่อกี้นี่แหละห่างกันมาหน่อยนึง แต่อยู่ในหมู่เดียวกันเลยเนาะเบาเคนเนาะ
นี่
ยับออกมาหน่อยนึง
เพิ่นขยับออกมา
จุ๊บจุ๊บ เด้ หลายคือกัน หาต่อหาต่อ มีหย่อมอีกไหม บักใหญ่ ต่อกันอีกจ้าบอกไกลกันมากอีก
ลามไปเรื่อยๆอยู่เป็น เป็นกลุ่มไผ่กลุ่มมันอยู่เนาะ
ห่างกันบ่อละวาได้เนาะบอกเคนเนาะ ใหญ่มากว่ะ ฮึบฮึบ มีจักเม็ด ได้ อืม พี่นะ อยู่ไกลหมู่บักใหญ่ เบิดย่อมนี่ นี่ ได้หลายขนาดมือนี่ เฮงหาเฮงเจอจ้ะพี่น้องพี่นะ บางหมู่เล็กหมู่หน่อยสติ๊กก็บ่ได้เอิ้นบอกเคนมาถ่ายเก็บเลย แต่หมู่นี่มันหลายนี่เด็กปูดด้วยเป็ดอยู่ ต้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้ นี่จ้ะพี่นะ พี่นะ เอ๊ะลามบ่ลามบ่โอ้ยนี่ดิ เต็มกำหมู่ไหนกัน มีอีกไหมทางนี้ นี่นี่นี่บอกคิด จ้ะ ดี อ่อนอ่อน ชึบ อืมกูดไปได้ ถึงหนกน้อยเพื่อน เบิดระเบาย่อมนี่ ก็ออกเป็นเป็น ย่อมย่อมเนาะบอกเคนเนาะ บ่เชิงว่าออกหลายจ้ะดิ ไปหาหมู่ใหม่กันต่อจ้า
หาไล่มาเรื่อยๆพี่น้อง ข้างหน้านี่เต็มเลย ก้อนเป็นก้อนเนี่ย
ทางสติ๊กนี่ก็หลายหลาย
ปูดนี่ หมูใหญ่ได้นี่แบบนี้ อืม อืม
ปาดปานพูเลยบอก
อืม เต็มเลย
มีแต่มีบ่
อืม
ดอกแบบใดเป็นก้อนอยู่ ลึกลึก แต่อีก
นี่ลามไปหมดเลยแถวนี้ มีทั่ว
อืมอย่างน้อย ไม่ชุบ นี่
เห็ดเพาะฝ้ายจะเป็นด่างขาวๆแบบนี้
นี่ โอ้อย่างน้อยเอาละง่ายขึ้นมาแล้ว เต็มกำแล้ว นี่แหละเนาะบอกเคเห็นจ้าจ้าแม่แน่
ก้อนนี้แหละใหญ่ครับ
ปึ๊บ เขี่ยพี่น้องเบิ่งก่อน อ้าตัว ก้อนเป็นก้อนอยู่ สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โอ้ยังยังยัง แปดเอ้าโถซ้ำ
อืม
นี่ ยัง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  นี่
หมูใหญ่หมูใหญ่
เด็กเป็นกำเลย โอ้ได้หลายคักมือนี่ ครึ่งตะกร้า
อือ จะพากันหาอ้อมไปหารถเดี๋ยวมาลุ้นกันได้จะได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับ นี่ผลงานของเราวันนี้
เยอะ
ครึ่งตะกร้าเลยพี่น้อง
เยอะที่สุดเท่าที่เคยเก็บมาอีกรอบนี้กันนะบอกเคนเนาะ
ครับผม
ก็คือเราเสร็จประมาณถ้วยใหญ่ๆรอบนี้พี่น้อง เด้อดิ
เนาะ <laughs>
เยอะมาก
เต็มตะกร้าเลย
แถมมีที่หน่วยใหญ่ๆพร้อมจ้ะ
ตะกร้าก็บ่แม่นน้อยเด้ตะกร้าใส่ต้นไม้เด้นี่ <laughs>
สติ๊กว่าน่าจะประมาณ
สองโล
สองโลจ้ะนี่ค่ะ
ประมาณสองโล
นี่เห็ดเผาะสองโลไม่ได้หน่อยเด้อพี่น้อง
หน่วยใหญ่พร้อม
แม่นจ้ะ
กินสะใจแต่รอบนี้
ไป
แต่ละรอบเนี่ย
เมื่อบัดนี้
แกงได้สักถ้วยสัก แกงเนาะ
จ้า
รอบนี้ฮะแกงได้หม้อใหญ่เติบ
จ้า
เดี๋ยวเอาไปสู่พี่ พี่น้องกินเนาะสติ๊กเนาะ
จ้าสติ๊กสิไปให้พี่น้องสู่พี่น้องแกงกินหลายๆคนมาจังแซ่บจ้า
ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า